ก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานนี่การจะบรรลุมรรคผลจริงๆก็เป็นของไม่หนักต้องเป็นเวลาที่ไม่หนัก เลยต่อมาในการที่พระอานนท์จะสำเร็จอรหันต์ต้องได้เห็นชัด เห็นชัดมาก ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์พระอานนท์ไว้ วันที่พระพุทธเจ้าทรงนิพพาน เวลานั้นพระอานนท์ไปยืนเกาะสลักประตูยืนร้องไห้พระโสดาบันก็ร้องไห้เป็นนะ พระแม่สอนมาตั้งแต่เล็กก็ยังไม่ลืม คนที่ร้องไห้ไม่เป็นก็คือตั้งแต่อนาคามีขึ้นไป พระโสดาบันสกิทาคามีนี่ยังร้องไห้ เวลานั้นพระอานนท์ไปยืนร้องไห้อยู่ ก็นึกเสียใจว่าตนเองติดตามพระพุทธเจ้ามาไม่เงาตามตัว แต่ว่าวันนี้พระพุทธเจ้าจะนิพพานเสร็จแล้วเรายังเป็นเสขบุคคล คำว่าเสขบุคคลนี่แปลบุคคลยังต้องศึกษา นั่นก็หมายความว่าพระโสดาบันต้องศึกษาเป็นพระทาคามีอนาคามีอรหันต์ ถ้าพระอรหันต์เขาเรียกเขาเรียกอเสขบุคคลคือคนไม่ต้องศึกษา และตั้งวันนี้พระพุทธเจ้านิพพานเสร็จแล้วใครจะสอนเราต่อไป พระพุทธเจ้าเห็นพระอานนท์หายไปก็สั่งพระไปเรียกมา พระก็เรียกมาพระเจ้าถามว่าอานนท์เธอร้องไห้ทำไม พระอานนท์ก็บอกว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจะนิพพาน ต่อไปข้าพระเจ้าก็ไม่มีใครสอนเป็นแค่พระโสดาบัน พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ในเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว พระธรรมวินัยที่ตถาคตสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอคำว่าศาสดาแปลว่าครู จะเป็นครูสอนเธอ แต่สำหรับอานนท์เองนะจะบรรลุอรหันต์คืนก่อนวันรุ่งขึ้นที่พระมหากัสสปจะทำสังคายนา นี่พระพุทธเจ้ารู้จริงๆนะ เวลานั้นพระมหากัสสปก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นไม่ได้พูดกันแต่ท่านทราบล่วงหน้า ท่านบอกว่าสมมติว่าวันพรุ่งนี้พระมหากัสสปจะประชุมสงฆ์ทำสังคายนา คืนวันนี้อานนท์จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน พร้อมด้วยอภิญญาหกและไปสมิทายาน ก็เป็นอันว่าพระอานนท์ก็คอยมาหลังจากวันกลางเดือนหก จนถึงวันวันอะไรวันสิบสี่ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดนะ วันรุ่งขึ้นเขาจะทำปฐมสังคายนา พระทั้งหลายในตอนเช้าๆพระอรหันต์ทั้งหมดเวลานั้นไปทำวิสมิทายานทั้งหมดที่ประชุมกันรวมกันอยู่ ก็ตักเตือนว่าอานนท์ พรุ่งนี้เขาจะทำสังคายนาแล้วนะวันนี้คุณยังเป็นพระโสดาบันอยู่ จงเร่งรัดการปฏิบัติ พระอานนท์ก็ขยันใหญ่ใช่ไหม นั่งมั่งนอนมั่งยืนมั่งเดินบ้างจงกรมบ้างจงรีบ้างจงแบนบ้าง มันจะเดินกลมๆไม่ได้ยังไงเป๋ไปเป๋มาก็แบนไป จงเป๋บ้างใช่ไหม ก็เร่งรัดขนาดหนักจนกระทั่งดึกไม่ทำมีทางได้อรหันต์ มันก็เป็นเวลาใกล้สว่างเข้ามาแล้วในยามที่สาม ก็รู้สึกหนักใจตัวเองก็คิดในใจว่าหรือเราจะเครียดเกินไป เอาอย่างนี้ดีกว่า ขอนอนสักประเดี๋ยวเหอะ นอนคอยพระอรหันต์ เวลานี้พระโสดาบันจะคอยอรหันต์จะมาอะไรก็มานอนสักนิดหนึ่งนะ ก็เมื่อคิดว่าจะนอนอารมณ์ก็คลายตัว ไอ้การตั้งใจก็ไม่เครียดคิดว่าจะผ่อนนี่ไหมอารมณ์ก็เริ่มละอารมณ์ทั้งหมดคลายตัวลง การคลายตัวในจุดนั้นเนี่ยขอญาติโยมโปรดทราบว่ามันไม่ปล่อยเลยหรอก มันจะต้องทรงจิตอยู่แค่อุปจารสมาธิ จะปล่อยเลยไม่ได้ยังไงก็ไม่ปล่อยแล้วก็จะเอาจริงนี่นะ พอเริ่มคลายอารมณ์หวังจะนอน เอนกายลงไปหัวไม่ทันจะถึงหมอน เท้าซ้ายยกขึ้นเท้าขวายังหยั่งพื้นอยู่ใช่ไหม แขนข้อศอกแขนขวาถึงพื้นเตียง เป็นอรหันต์ตรงนั้นเอง ถ้าเป็นอรหันต์ท่าหอ ถ้าท่านอนนะ นั้นตามบาลีได้บอกว่าพระอานนท์บรรลุอรหันต์ในท่าอิริยาบถสี่จะนั่งก็ไม่ใช่ จะนอนก็ไม่ใช่จะยืนก็ไม่ใช่จะเดินก็ไม่ใช่ เป็นตอนที่อารมณ์จิตคลายฉะนั้นการปฏิบัติของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกัน